เจ้าเฮ็ดหยัง
Two, one.
โอ้ยมาผ่านพี่
ไหลมาไหลมามันออก ดึงหอดมาเมงเอ้ย
เหยียบเหยียบกอไม้เหยียบกอไม้ก่อนเอาปลาเข้าไป
ระวังไป ระวัง
บอตอนไอ้ขวัญหนึ่งก้อนไอ้ขวัญสิวะมันต่ำบึ๊บบนหนึ่งเนี่ยปลาบุรัวปลายังต่ำ
สกี้ค่อยไล่
ผมย่านปลาคอแต่ตัวนั้นมันเข่านะ
ไอ้ว่าปลาคอคือกัน ปลาคอนี่ว่าอยู่หรอกปลาคอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเจ้าเจ้าสาวเอียงเอียงไปเลย
นี่นี่
มันมุดขีดตมอยู่อ่ะ ไปแล้วปลาคอ
สกี้ถือไว้
เอาละครับ เนี่ยคือสมมุติโดนแต่ละโคบนเนาะ
เออ
มา
โอ้ตุ่มตีเนี่ยกูว่าแล้ววะ ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเลยนะ
จากตัว
ตัวดิ
ใส่สองตัว
พี่เอ๋ แมงปลาบอกหลายในสองตัว